ครับผม มาเจอทุเรียนดีๆโลละไม่แพงนะครับเราจะลงไปซื้อนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง โลละร้อยยี่สิบบาทนะครับ ขอทายในเด้อ คือของใช่ไหม ทุเรียนถูกๆครับโลละร้อยยี่สิบนะครับ หรือว่าบ่แพงเนาะ
ไม่ครับ
ทายได้บ่
ได้ได้เหรอได้ได้
<laughs> เอาไปลง YouTube ไปซื้อหรอกว่าไม่หยังเนาะ นะครับทุเรียนงามๆโลละร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบบาทนะครับเนื้อดีครับสวยงามมากเลยนะครับ ขออนุญาตน้องเขาแล้วถ่ายได้ ครับ อยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกนะครับถ้าใครอยาก ชิมก็มา ริมถนนได้ร้อยยี่สิบบาทลูกใหญ่ๆเนื้อสวยๆ
พี่ลองชิมดูได้นะรสชาติใช้ได้เลย
ครับครับครับ ขอบคุณมากครับ นี่ครับเด้อ ผู้ใหญ่ๆ ซื้อมาแล้วครับ โอนต้นลุงลำเพิ่นเลยครับ นี่ครับ ภูใหญ่ๆอ้วนๆ สามจุดสามกิโลนะครับ เอาซื้อมาสามร้อยเก้าสิบบาท นี่ครับมีแหนงหน่อยน้ำแหนงหน่อยตืมมัน นะครับผู้บักใหญ่หนึ่ง โลละร้อยยี่สิบบาทก็บ่แพงนะครับเนาะ น้ำหนักของเนื้อทุเรียนนี่ประมาณ ประมาณเกือบสองโลผมเด้ โลโลครึ่งได้อยู่ครับ ครับผม ไปพอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะ ดีสบายสุขคนสุขคนครับกลับบ้านกลับซองแล้วครับผม